คือถ้า Arena of Blood ครอบได้เยอะๆเนาะก็ Exorcism ได้สบายฮะ สแปมนั้น Silence ไปฮะแล้วก็ให้ผีหลอกวิญญาณหลอนมันกัดไป แปลกใจที่เห็น Shadow Fiend มากกว่า นี่ คือปัก
Dire's courier has been killed.
กลางแบบตัดปัญหาครับผมเพื่อที่จะดีวอร์ดเอาไว้ลาก creep นั่นแหละครับ เคาะใส่หน้าแจ๊บไปครับ ดี วาย เฟิร์สปัดมาก่อนครับ ดี วาย ฮะ ขุดคอนะครับผม อาเคนเคิร์สลงไปครับผม แล้วก็เปิดแลสเปิดลงครับไล่ยิงคอใส่ครับเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รอดฮะ จัดการนั้น พี วาย คืนมาได้ผม Fnatic ฮะ บนเอาอีกแล้วฮะชูกุชิครับผมไถมาแบบเนียนๆนะ คือเดินวิ่งเข้ามาแองเคิลสแมัชแล้วผมการชอะไรประมาณนี้ฮะ ตายไปเรียบร้อยครับแล้วเลือดน้อยนะครับเรเวนตอนนี้ ไอสักทีนึงครับ ล่างนี้ก็รุกปาดไปครับแดกเกอร์ลงแทงไว้จับยก Telekinesis มา โอโยโย่ครับหมุนอ้อมไปครับพยายามจะหลบ spear ออกมาแต่ก็โดน spear เกี่ยวอยู่ดีครับเด็ด ใส่หนักเฟดโบตัดโพโยโย่ ชาโดเรสขุดสองทีครับผมแต่ไม่สามารถ save ด้วยโพโยโย่ได้จะสวนอีกหนึ่งทีได้หรือเปล่าเคาะลงนี่เลยผมเก็บชาโดเรสดอกสุดท้ายไว้ฮะ เอามาโบกใส่ได้รูบิกรูบิกถอยไปแล้วครับผมนี่จะสต็อปสต็อปไม่ทันฮะดีวาย อารีนาเอาบัตรข้อไว้ spear มาแล้วต่อแล้วเปิดมาครับเอ็กโซกิซึมครับผมเฟดโบฉีดอัดเข้าช่วยไปราเวท ทนได้ขนาดนี้ครับผมครับก็เต็มที่แล้วนะฮะแต่ราเวทก็น่าจะเสียไปฟรีเหมือนกันครับเพราะทางด้าน วี จี เข้าตามยับไม่ได้ฮะ เปิดเอ็กโซมาจังหวะนี้ครับทางด้านของ Fnatic วดยับยับไปครับผม tower ตรงกลางแตกครับเอาละฮะ
Day you get to see Radiant's middle tower fall.
ชาโดฟีนกำลังฟาร์มเลยครับบินวอล์กมาเปิดหน้าฮะ เอาร้านครับผมวนขวดกลางอากาศไปตัวระเบิดเรียบร้อยครับผมออริ เริ่มเดินเกมของไทนี่ฮะ โอรานซอสบทเข้าไปผมดีลีทแบบง่ายๆครับไซด์ดีวายฮะ อารีนาเอาบัตรข้อไปแล้วเต็มๆครับ บี เค บี เปิดสวนฮะอีเลเว่นครับผม บี เค บี เพื่อนายคนเดียวครับผมสต็อปเหยียบเราไว้ฮะนี่แทบจะไม่ต้องราเวทแล้วบอกแต่เข้ามาเยอะอาจจะราเวทได้บอกแล้วก็เหยียบไปเต็มแล้ว โดนไปแล้วก๊อปปี้ราเวทครับผมจังหวะนี้ครับแจ๊บหาเหลี่ยมในการใช้เลยหรือเปล่าแต่ชาโดฟีนตีแรงจะใจผมยืนไม่ไหวครับแจ๊บเฮ้ยตีเรื่องของฝั่งนี่ครับแมลงหมัดกัดต่อยออกไปก่อนฮะ ดี วาย ผมโดนครับดับเบิลสับลงไปท้อนๆออกมาครับดีลีททิ้งไปได้หนึ่งครับ ดี วาย ตาย ด้านของฝั่งอีเลเว่นครับผมถอยมีวอร์ดอยู่ไฮกราผมมาร์คไปที่นั่นอีเลเว่น ยังไงครับจาซิเมตตาบอกจับยกมาเทเลคเนซีครับผม ดับเบิลขวดเย้าต่อตูดส่งเลื่อนมาตีปิดพาสซีฟไปชาโดปินกดด้านของฝั่งรีควีผมไล่ไปก่อนฮะที่ติดเฟียฮะ เควียงมาครับไม่ถึงนะฮะ ต่อไปอารีนาปัดเปิดเองโกบอลเซเลนเปิดแล้วสเปียวมาไม่โดนฮะ แรงไงก็บีคบีวาร์ปกลับมาเลยครับทางฝั่งโดนเชโดฟินเรียบร้อยผมฝั่งเรเวนก็จัดการแล้วดีวายไปฮะแตกพ่ายผม ผู้ชมครับ อารีนาปัดเปิดสเปียวมานะ จะหนักจะเต็มที่ชาโดฟีระบบคริสวอร์เวฟผ่านไปบีคบีเปิดสู้ครับผมจะรีเควียมหรือเปล่ารีเควียมไม่เข้าผมเขาบีคบีอยู่นั่นเองครับไปติดเทนเนอร์แจ๊บแจ๊บผมโดนใครแรงผมแล้วแจ๊บตายไปครับชาโดฟีระบบยังรอดครับออเรียและราเวทเหยียบมาเต็มหน้าใส่ได้ชวนผมชวนเรียบร้อยไปแล้วบีคบีหมดไปแล้วด้วยครับเด็ดโดนเวสเซลพาผมสเปียวมาทิ้งไปหนึ่งครับผมสตอมดักไม่ได้แล้วมีดแทกลงเต็มหลังครับดับเบิลคิวนั่นโพโยโย่ ตายไปสามตัวฮะ Fnatic ครับเก้าต่อเก้าตอนนี้เงินนำอยู่ สี่เค ครับ วี จี มาตอนเก้าก็ได้ครับกราสลงย้ำหนี บี เค บี เปิดมาเปิดสวอปไปพอแล้วเอ็กซ์โซซึมลงย้ำต่อชาโดฟีนโบกโบยย้ำ บี เค บี เปิดสู้ไปแล้วโกบอลเซเลนเปิดย้ำอีกหนึ่งครั้งผมสวนมาฮะโดนดูเลือดค้างกันไว้ครับผมแล้วตอนนี้สเปียวมาวาลีน่าบัดไปครับก็ริบูแล้วก็ทิมย้ำลงต่อฮะออรีผมชาโดฟีนตายผมโดนตีแตกพ่ายไปเรียบร้อยฮะสเปกเตอร์ยังไม่ได้จ่ายนั่นฮอนเลยนะครับผม ฟาร์มกันต่อยาวๆแล้วนี้ครับราเวทเหยียบมาย้ำต่อสเปกเตอร์เปิดฮอนมาฮะ เรียงรายไปตีใส่เด้อผมจับจับตายผมไล่ตีต่อที่ได้ชวนฮะ ยังไงครับบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกไหวไหมครับชูบูชิเข้ามาปาดอีกทีครับผมโพยโยก็ปามีดเก็บไปได้แล้วทอนมาถึงวันนี้ครับโยนทิ้งไปหาเพื่อนครับผมโดนได้ของแอคเคอร์สแมนตีหน้าเขาให้ครับผมอีเลเว่นจัดการเรเว่นไปฮะ สิบสองต่อสิบครับผม เสียไปสี่ครับทางด้าน Fnatic
มุยะ
ส่วนทางฝั่งทีม วี จี ก็เสียไปหนึ่งครับ rune ออกบนครับผมเป็น rune haste ครับเจอกันแล้วแล้วด้านบนนี้ครับไซเลนเปิดไฟใส่เข้าไปย้ำเราฮะ ชวนครับผมสเปกเตอร์เปิดฮอตมาเลยฮะ เพื่อที่จะเช็คครับผมว่ามีใครอยู่ยังไงบ้างครับโพโยโย่ฮะ เก็บท่านแจ๊บไปได้ผมไปใส่เดียวครับโดนทั้งชาโดสเต็ปนะแล้วก็ฮอต ฝั่งล่างนี้ครับ Objective ครับผม Objection นะ ไล่เก็บ tower รัวๆครับส่วนหนึ่งก็ฟาร์มไปส่วนหนึ่งก็ control map แล้วก็เก็บ tower เปิดมาชาโดสเต็ปอีกแล้วรอบผมวิ่งเข้าใส่ครับ ใส่ด้านเดดนั่นเองครับผมเดดต้อง บี เค บี หนีเลยฮะบังคับจ่ายครับผม ยังมีโกลบอลเซเลนอยู่ครับฝั่งนี้ว่าไงฮะเข้ามาชิวการผมโดนทอสเอาแลนฟาดหน้าไปก็ครึ่งหลอดครับผมเปิด บี เค บี กลับบ้านครับ เอ จี ซอมบี้มอร์ทัลหมดไปครับโพโยโย่ฮะ ของทางด้านฮอนหรือว่าชาโดสเต็ปนะ เป็นเหตุผลว่าทำไมสเปกเตอร์ต้องรีบออกอากานิมก่อนนั่นเองฮะ แล้วเปิดมาราเวทแล้วครับผมเห็นนิดเดียวนี่คือแบบฮอนครับผมเปิดครับแท็กนำล่องกันไปชวนวาร์ปกลับบอกฮะยังจับได้ดีแล้วเนี่ยฮะ เปิดฮอนมาแต่ละทีเนี่ยมันไล่ตี support ตายไปครับแจ๊บวาร์ปกลับไปแล้วส่วนเรื่องของไทนี่ครับผม เรเว่นก็วาร์ปกลับมันไปฮะ ฝันร้ายของชาวพับบิกนะ วินวอล์กเยอะเหลือเกินแอดวอนดึงจับล็อกไว้ครับสเปกเตอร์ครับ ชาโดว์สเต็ปเข้ามาแล้วก็เออร์สปิเตอร์จับรวบตึงเข้าไปละลายเลยครับทางด้านโอของฝั่งชวนนะโดนรีเควียมติดเฟียด้วยครับเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วนี้วิ่งเข้าใส่ด้วยดีเจต่อดีเจก็โกบอลเซเลนไปแล้วด้วยครับผมไม่รอดครับดีเจตีมยับไปเออร์สปิเตอร์ที่ก๊อปปี้มาหวยรวบได้สวยครับผม Jabz ใส่สองมาต่อฮะแต่โพโยเปิดบีคบีมาฮะยืนหยัดสู้ยังอยู่ครับทางด้านยิมเล่นก็บีคบีถอยไปแอดวอนดึงจับล็อกไว้ต่อหรือเปล่าฝั่งนี้ครับผมวินวอล์กลงไปครับทางด้านเรเว่นฮะ ก๊อปปี้สกิลมาผมเป็นตัวของฝั่งเดอะสวอปและนี้ครับเรียบร้อยผมเจอสเปกเตอร์ฮอตเดียวไปครับจัดการนั่นเด็ดเก็บไปได้บอลส่วนนั่นเรเว่นครับ ก็ฟาดกลับคืนไปผมอีเรเว่นตายฮะก็ไปเปิด map ครับให้สเปกเตอร์ฆ่าฮะ เดเมเชอร์อยู่ที่ชาโดว์ฟีดครับแล้วตอนนี้ราเวทเหยียบมาหนึ่งฮะ ยังไงครับผมก็เซเลสวนไปครับไม่สนใจชิวการปาดยับเลยผม Jabz กับเด็ดครับละลายไปก่อนอีกหนึ่งที่ทีทีวายผมครับจิ้มจากด้านนอกดูเลือดสู้มาชวนครับค้ำไปสี่สี่ไม่ไหวครับผมตอนนี้โดนไปแล้วผมตีคริติคอลผมอัดยาวๆไปเลยฮะ ห้าต่อสามครับผมใครละโจทย์ใจไหว เป็นโมชิเข้ามาผมแล้วก๊อปปี้ครับสกิลไปฮะเป็นชูคุชิฮอตเดี่ยวมายับต่อไล่ตีแล้วเรเวนรีเฟซมาผมราเวนครับปิดเนียนๆไปใส่นั่นตัวของฝั่งเรเวนตายไปไล่ตีนั่น Jabz ต่อครับชิวการเปิดมาหวดนั่น Jabz Jabz แตกพ่ายบอลแล้วก็นี่ฮะยังไงดีครับเออร์สปิเตอร์จับรวบดึงมาเซนเรเวนเรเวนโดนสต็อปหลับลงไว้ครับผม ถอยออกไปแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ย้อนกลับมาตีได้ของทาวเวอร์ต่อฮะเคลือบรอกันไว้ครับ
你很机车哎。 Radiant structures are fortified.
เคลือบรอกันไว้ครับกันบ้านกันอยู่สามครับเหมือนเดิมครับจำนวนคนเดิม โอ้ยเดอะสวอมไปจังหวะนี้ครับละลายใส่หน้าดีเจดีเจไม่รอดีเจรีบซื้อเกิดมาสู้ต่อฮะทุบเข้าใส่กระโดดของฝั่งครับโพยโยครับเตินคีที่ข้อผมของนั่นนี่ครับชาโดว์ฟีเนี่ยโบกแหลกครับผมโบกยับไปอารีนาบัตรเดินทะลุอารีนาผมด้วยบีเคบีแล้วตบหัวได้ฉวนครับแตกพ่ายไป จี จี คอ วี จี ชนะทางด้าน Fnatic ไปในเกมแรก เอา โอ้โห ผมลำบากเนี่ยจัด position ลำบากเหมือนกัน เพราะเออร์เจเกอร์รอเอ็กโคสแลมอยู่ฮะ บอลไลนิ่งมาบอลเทคไปไฟมอสปริงชาร์จแบบเต็มข้อผม บาเรสไตได้ฮะ ฟาดไปผมแล้วตีครับต่อเฟิร์สบัตรทางด้านชวนครับ Jabz ฮะเข้ามาแก๊งเสริมได้ดี วันนี้ไม่มีอะไรมากผมต้นไม้ฟาดอย่างเดียวฮะ ฝั่งตัวด้านล่างนี้เรเวนครับผม อันดับหนึ่งสองสามเป็นของ Fnatic หมดเลยการเงินฮะ ตีติดจริงผมฟาดเดไซฟาดตีย้ำต่ออีกรอบผม โอ้โห มีการโบกไม้โบกมือ แชร์หลับกันไปครับผม พี วาย โทเทมตีหนึ่งที body block หรือเปล่าเอาน้องหมา body block หนึ่งตัวฮะ กัดย้ำๆไปครับดีวายจัดการดีเจไปเรียบร้อยครับสกอร์เป็นสองหนึ่ง ตอนบอกสแปมไหม
And here's a fortification from Radiant.
ไปแป๊บเดียวเองโอ้ยน้องก็ไม่รอกัน ชาโดสไตล์ครับแปลงร่างหลบหนึ่งสเต็ปโอ้โหแบบน้องแจ๊บก็โดนอวแลนไปครับตีหน้าครับด้วยไม้เรียบร้อยแรกครับขอบคุณมากครับครับ บอลไลนิ่งเปิดมาบอลเทคเป็นไว้ใส่โพโยโย่ครับถอยออกมาก่อนชวน เอาไงดีครับส่วนด้านบนนี้เดนครับจัดการครับฆ่านั่นทีวายไปแล้วฮะยังไม่ได้เฟอร์อิมพัลส์ วอร์ดครับผมน่าจะ ไล่ไปครับแล้วกลางวันเปิดดาร์กเอเซนชั่นมาวอลเทคดึงกันไว้ครับ ตียังมาต่อใส่นั่นไทนี่ครับ ไม่รอดผม เปิดออคิดเซอร์ไพรส์กันมาเลยทีเดียวครับ Dark Ascension ไล่ย้ำต่อฮะบอลเรไซฟาดแล้วครับแล้วคลิปปิ้งเฟีย ตีไปก่อนครับแล้วค่อยคลิปปิ้งเฟียและโดนหน่วงไว้ตีอย่างนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหนีพ้นหนีไม่พ้นนะ ปีนคลิปหนึ่งจับล็อกต่อครับผมแต่ได้บิงไปแล้วครับไม่รอดครับ เงื้อมมือของเดเรเวนแล้วก็ดีเจล่างนี้ครับเก็บอีกหนึ่งครับผมชวนครับจัดการได้ดีวายไป วิ่งเข้าใส่ตีครับผมบอลไลนิ่งมา หนึ่งสเต็ปครับผมแต่ว่าทางฝั่งอีเลเวนยังตามไม่อยู่ฮะ มีเฮมโอเวอร์ลอด บอดี้บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกไม่ไหวผมวิ่งไวจัดๆครับ ทั้งคลีปทั้งไลแคน เอาน้องหมาเช็คหมดเลยครับ
Dire's middle tower is under attack.
Dark Ascension มาครับ อุ้ย รอบิงเข้าไปเปิดคลิปปิ้งเฟียผมเป็นบอลไลนิ่งครับแท็กไปที่เรนเออร์เชคเกอร์เออร์เชคเกอร์ผมอยู่ฮะลึกสุดใจไปก็ยังโดนไล่อยู่ครับและไนแมร์หลับร้อยใส่ได้ดีวายดีวายปล่อยพิมพ์แล้วทอดมาอย่างนี้ครับอันติควีนกีดมาตามหลังเด็ดละลายผมแล้วแจ๊บก็ไม่รอดฮะอีคลิปเปิดค้างไว้เป็นทางด้านตัวของซัมมอนรับเต็มหมดแล้วฟีนกีดจับล็อกต่ออาวารัสสะดุดไว้ได้บอลยิงเข้าใส่ได้ดีเวนปั๊มยิงมาโอเวอร์ลอดครับผมเรียบร้อยไปฮะ ไม่รอดบอลนะเฮมออฟโอเวอร์ลอดเอาไม่อยู่เจอโอเวอร์โหลดเข้าไปอย่างวันนี้ครับอย่าพึ่งค้าครับผมลุยกันต่อก็ตี tower กันไปครับ วี จี
Radiant's bottom tower is under attack.
ไทนี่ฟาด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 ย้ำอีกทีครับผมโพโยโย่เก็บ tower tier สองไปได้แล้วถอยมายึดทางนั้นเอาโพสกันเลยทีเดียวดีวาย Dark Ascension เปิดมาจังหวะนี้ครับบิงเข้าไปครับวิ่งเข้าใส่เรื่องของฝั่งนี่ครับควีนออฟเพนควีนออฟเพนถอยไปก่อนครับผม ยังไง smoke แตกไปครับผมแล้วก็โดดออกย้ำต่อหนึ่งทีครับผมทางด้านนี้ครับฟิชเชอร์ลงไปครับตีย้ำต่อเซนเตอร์ดีวายฮะ ฝั่งเดนแจ๊บผมถอยมาผมตีเคอร์ติคอลอัดเดนแจ๊บฮะ และยังไงก็ บี เค บี ครับผมเรเวนด้านตัวของฝั่งดีวายไม่รอดผมบอลไรนิ่งมาวอลเทคดึงไว้ครับใส่หนัก ที่ทางด้านตัวของฝั่ง พี วาย พี วาย เรียบร้อยไปคิลลิ่งสปีดนะชวนนะ ด้านดีเจก็ยังไงกันต่อฟรีนกิฟจับล็อกไว้โปโปครับอัดหนักเข้าไปใส่ครับเฟกเกมลงลงเข้ามาเอาอะไรครับผมดิสโมไปได้ผมนั่นอีเลเว่นรอดผมแล้วบอลเลนิ่งสองใส่ไปครับชวนชวนบอลเลนิ่งย้ำมาต่อทางด้านเรเว่นไม่รอดผมโดนอันตีครับโซนิกเวฟเต็มหน้าไปครับเรเว่นตายเสียเป็นสามกับ Fnatic ส่วนนั้น วี จี เสียเป็นสองซื้อเกินหนึ่ง แปดสิบฟิชเชอร์ดาเมจครับ เอ้าเอ็กโคไปครับผม ใส่เต็มจังหวะนี้ครับ อันติเปิดมากี้ลงย้ำต่อฮะ ทางด้านตัวของฝั่งเฉินจัดการดีวายไปได้ฮะ แล้วตอนนี้ครับผมลูน่าจะตายครับฝั่งเนื้อชวนก็ถอยไปฮะ ด้านตัวของ Jabz ว่าไงครับ ยังไม่กล้าที่จะเปิดวูคองครับผมแล้วตอนนี้ ไหลก็ไปใส่ชวนผมแล้ววูคองเปิดมาครอบใส่ดีวายฮะ โทเทมอาจจะต่อจะหนีจากวูคองไปได้หรือหนีไปได้แล้ว Jabz ตายด้วยฮะ ไอ้เต้าต้นไม้สโมกมา ครับจังหวะนี้ครับฟานาติกฮะ
Dire's top tower is under attack.
คลิปปิ้งเฟียร์บอลไรนิ่งเปิดมาครับบิงออกไปก่อนครับ พี วาย ไซเลนเปิดไปแล้ววอลเทคครับผมดึงย้ำมาต่อโทเทมหยุดไว้ครับดับเบิลตีเข้าอีกทีผมใส่ได้ผม พี วายพี
Dire's top tower has some
วาย เรียบร้อยฮะ
problems.
ไม่รอดครับผม ด้านบนนี้ว่าไงครับผมโทเทมฟิเชอร์ครับทอสลงย้ำต่อหวดครับลูน่า
ภาคสนุกจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจารแบงค์
เปิดบี เคบีสวนไปและอีคลิปเข้าเต็มตัวครับที่นั่น พี วาย แล้ววาร์ปกลับว่าลูน่าหวดเซนเดอร์ดีเจดีเจรอดเหรอนะเนี่ย โอ้ กินคีปใหญ่ผมขอบคุณคุณบิ๊กนกครับ support หนึ่งปีกับอีกสองเดือนครับคุณออฟครับห้าสิบดาวครับ ขอบคุณครับผม จี ไอ โหมดครับข้างสนุก คลิปปิ้งเฟียเปิดไปแต่โดดไม่ได้ติดพิษเวนอมผมพิษใหญ่กั้นไว้ก่อนครับชนะดีวายบอลเลนิ่งครับกัดฟันเขี้ยวลากดินครับคลิปปิ้งเฟียครอบย้ำต่อตีหน้าเสได้ดีวายตายไปครับเข้ามาหัวทอดเอาไว้ครับผมตีลิ้นทางด้านหัวชวนกลับคืนไปครับในแม่หลับไว้ครับผมครับเพื่อที่หยุดเบรกไว้ก่อนส่วนลูน่าเคลียร์ tower ด้านล่างแตกครับ tier หนึ่ง Jabz ขึ้นไป scout บนต่อยครับผมอยากจะเดี่ยวกับทางด้านคุยน้ำเพนฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
อ้าวเอจิตหมดพอดีครับผมมีมารอย
Dire's top tower is under
จอดด้านบนครับฟอร์ดคิวฟอร์ด ให้มาสู้ซะหน่อยฟอร์ดไฟ ฟีดกรีฟจับล็อกเลยผมจังหวะที่เผลอแต่เอ้าหลุดไปก่อนนี้ บี เค บี เปิดได้ทันอันติกรีนมาดิสเบิลสองผมวูคอมานข้อไว้ก่อนฮะโซนออกไปผมแล้วนี้แปลงร่างเชฟชิปมา Jabz วาร์ปกลับไปเรียบร้อยผมแต่ฝั่งนี้ฟิชเชอร์ใส่ลงไปที่ด้านของไนซอเกอร์ครับเฟนอมครับเปิดมาต่อสับรัวๆผมโพโยโย่ครับเอาแล้วฮะไล่แค่นากาดีผมฮะวูไปใส่ที่ด้านของไทนี่ไทนี่ เปลี่ยนเพื่อนเป็นหมาแล้วตอนนี้ ที่พันหนึ่งครับผม เอาแล้วจังหวะลุยแหลกเกินไปหน่อยครับแต่เลือด สามพันหก ครับผม อีคลิปเปิดมาเข้าเต็มหัวโพโยโยครับ counter attack ครับจังหวะเผลอนี่แหละฮะของดีเลยครับผม pick off ไปได้หนึ่งไพมอนสปริงสวนไว้กระโดดหลบพิษครับผมแบบเฟี้ยวฟ้าผม Jabz บาเรสไซครับผมบอลเรนิ่งเปิดมาจังหวะนี้ครับแล้วก็วอลเทคหนึ่งไว้ครับจัดการจับตายด้านเวนอมเซอร์ไปก่อนแล้วตัวแตกครับออคิด โดนออกครับ Jabz ฟิชเชอร์ไปครับ กล้าเข้าหรือเปล่าไซเลนเปิดมาใส่มังกี้คิงครับผม ในแม้ครับผมดิสเบิลไว้หนึ่งสเต็ปครับเมื่อกี้ครับดีเจเข้าตีโรชาครับผม โอ้โห เวนอมอาจจะต้องซื้อเกิดมาได้เซชั่นเปิดมาผมเด็ด เข้าหลุมโรชาได้ครับผมเวนอมเซอร์ซื้อเกิดมาแล้วฮะ ยีเวลาเป็นฟิเชอร์ลงยับต่อเอ้าโดนครับกัดแบบแรงจัดครับผมโอ้โหขี้พันดอกนี้ผมต้องซื้อเกิดเลยครับได้ซอเกอร์ วูไปมาผมถอยกลับก่อนครับโพโยโย่ฮะ ในซอเกอร์จ่ายได้ดาร์กเอเซนชั่นไปแล้วครับ ไปโลชาร์จครับผม แปลงร่างรอไว้ก่อนครับอีกสี่วิบูไฟได้ฮะ ไทเฝ้ามาจากนี้ครับรูทเอจินครับผมแจ๊บนักจกเอจินครับผมรูทอีลูในตำนานเปิดบูคอกบาลย้ำมาต่อครับแจ๊บยืนหยัดสู้ไปพิทเวนครับผมโปรยรอบมาโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้ครับหมาโพยโยมาแล้วผมรอกัดแจ๊บดีกว่าใส่หนักครับผมแป๊บเดียวแจ๊บละลายครับผมวิ่งไล่กันต่อฮะ ปล่อยเลยครับนี้วงแตกครับ Fnatic บอลไรนิ่งครับผม แอะแอะซะหน่อยฮะ ตี tower ไปครับ อุ้ยโดนไซเลนครับหลอกดีครับแปลว่ามี บี เค บี ครับเปิดสวนมาโดนฟิชเชอร์ขั้นไปฮะอ้อมกระแพงเข้าไปนี่แล้วโพโยโย่ถอยไม่ได้โพโยโย่ยังไงต่อกัดฟันเข้าไปตีใส่ลูน่าลูน่ายืนซอยอีสปอร์ตไปอันติกรีดมาไม่ทันนะผมทางด้านออรีเก็บทางด้านโอเรเว่นไปได้เรเว่นซื้อเกิดเลยครับผมแล้วก็ไนแมนหลัดลงไว้ยังไงต่อดีครับผมเรียบร้อยผมติดไซเลนตายไปครับออรีวิ่งก็ใส่ต่อหรือเปล่าวาร์ปกลับไปได้ครับผมถึงด้านของ วี จี แต่ก่อนหน้าคือเอ็กโคเลยพันแปดร้อย damage นะ บูคองเปิดมาใส่ย้ำต่อครับเอาจังหวะเผลออีกแล้วครับผมอันติควีนกรีนมาดิสเบิลผมทางด้านไทนี่ติดอยู่ในกลางตรงออกไม่ได้แล้วก็ตายไปครับจังหวะดีครับผมทางด้าน Fnatic ครับบอลนิ่งกวาดไปไปถึงด้าน พี วาย ผม พี วาย บินวอล์กออกไปได้ผมและดี วาย จะวาร์ปกลับไปได้เปล่าบอลไซฟาดไม่ทันผมถึงจะบอลไซฟาดย้ำต่อหนึ่งทีไม่ทันอีกแล้วฮะ นิดเดียว แล้วก็ปั๊มไปใส่ล้วงไปทางด้านไลแคนครับผม ไลแคนยังไงดีครับโดนไปหนักแต่ก็ไม่ตายผมเกาะเยอะจะจัดครับผมทางด้านแอสเซอร์คิวแลส และแปลงร่างมาเชฟชีผมไล่โถมตามเยอะต่อหรือเปล่าครับถอยครับตอนนี้ ถอยเลยหรือเปล่าครับคืนหมาหอนเปิดเข้ามาแล้วก็ไทนี่ครับผมหมาลอยละลิ้วเลยหรือเปล่าฮะโอ้ไล่กัดหมดแต่ว่าเอาฟิชเชอร์ไปขัดทีมตัวเองสักการครับผมยังไงกันเนี่ยแล้วกรีดมายับต่อถึงด้านอีเลเว่นตายผมเหลือโพโยโยโพโยโยก็ไม่น่าจะรอดครับ double kill ด้านเรเวนผมตบหัวยับต่อเซนพีวายมาเดไซฟาดลงไปคลีพันต่อฮะเรียบร้อยเลยทีเดียว นินจาเกียร์ผมตบกันไว้รวบหมู่มารวบสี่ครับผมชวนจังหวะนี้ครอบไปสี่ยับต่อมาเดไซฟาดอีกสี่ครับผมแล้วก็วูโคมานครอบไปอีกเคยเปิดมาโมโมขโมแจ๊บ double kill ตียับต่อใส่ด้านของฝั่งโพโยโยโพโยโยเรียบร้อยไปฮะ killing spree ของด้านเรเวน เปิดสวยครับผมชวนรวบสี่มาดอกดีครับผมละลายกันหมดแล้วก็ดัน creep ตรงกลางเพื่อตีบ้านต่อเลยฮะด้านล่างต้อง fix lane หรือเปล่าเพราะว่า creep ดันมาสูง ฝั่งนี้ตัดก่อนครับผมไม่เติมฮะ ตัวของเด็ด ดาร์กเอเซชั่นเปิดมาจังหวะนี้ครับฟรีมาลงไปครับผมไซเลนยันก่อนครับผมบอลเล่นเปิดมาวอลเทคร่วมมาสามจังหวะนี้ครับลูกบูคอกบาลเปิดข้อมาแบบกว้างไกลอีเคยเปิดย้ำกันไว้ผมไล่ไปหนึ่งครับเออร์เชเกอร์ตีย้ำต่อเนี่ยเวนเมเซอร์เวนเมเซอร์เสียไปอันตีคลีมาคุยเพนคุยเพนวิ่งออกไปได้จังหวะนี้ครับแล้วก็ถอยออกไปก่อนคลีไปสามฝั่งนี้บอลเล่นเคียวล่างดีย้ำต่อเอาตัวเข้าไปชนครับผมที่ชวนผมเก็บควีนเพนไปได้ควีนเพนตายไปซื้อเกิดมาย้ำต่อหนึ่งทีด้านหลังดีโพโยหวดใส่แล้วดีเจดีเจตายสตนิกเปิดสู้ผมเรเว่นครับด้านชวนผมบอลเล่นมาวอลเทคหนึ่งกลางอากาศไซเลนเปิดไว้ใส่โพโยโยโพโยพยายามจะวิ่งวิ่งปล่อยได้หรือเปล่าเอ้ยสกีมเพนเปิดมาเรเว่นยืนจะสู้ ยืนจะสู้ไปไม่ไหวหมดเสียด้วยเอชิสมิมทองชวนวันนี้ซื้อกันมาย้ำต่อมาในไซฟาดไปครับแจ๊บแจ๊บมีดับเบิลดาเมจยังไงตอนนี้เรเวนไม่มี บี เค บี บินวองหนีก็ไม่ได้แล้วโดนฆ่าย้ำกันไปเรียบร้อยหมดเรเวนตายซื้อเกิดได้ฮะ เอาละครับยังต้องซื้อเกิดหรือเปล่าเอาตั้งคิวด้านโพยโยครับฝั่งนี้ครับพุชเลนตรงกลางไปฟอสไปแล้ว วี จี ใช้ทางด้านตัวของฝั่งแบล็กดากอนไปไล่แค่แปลงร่างให้ทางด้านโอเปโยโยเข้าไปการใส่นะแจ๊บแจ๊บโดนครับคอร์สรัวๆยังไงต่อดีบอลเดไซฟาดแล้วไปแล้วบุคคลมาข้อพยายามต่อบอกสวนมาจังหวะนี้ครับม้วนเดิมแล้วครับดีวายตายไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อควีนอันตีกรีไปแต่บอลไลนิ่งจังหวะกรีดพอดีด้วยครับชวนหลบทางด้านโซนิกเวฟไปได้ครับตายสองฮะเวโนเมเซอร์แล้วก็ควีนออฟเพน ไหลต่อครับทางด้านแจ๊บกับล่าแบบไม่หยุดออกตามล่ากระโดดตามเพกกลางอากาศใส่เข้าไปบอลเดไซฟาดหยุดครับผมไปโดนแค่สองบอลเท่านั้นโดนช้อนมาต่อคลิปปิ้งเฟียหนีไปเลยหรือเปล่าหนีไม่ได้บอลเลนิ่งบอลเลนิ่งก่อนดูดไปโดนทางด้านของฝั่งไล่แค่ตัวเดียวเท่านั้นตอนนี้แจ๊บผมยืนค้ำไว้หมดเลยไนแมนหลุดลงไปที่หน้าหัวไทยนี่เอโคสแลมมาครับผมโดนไปแค่เพียงดีเจเท่านั้นยังไงต่อลูน่าเควียงฟรีอีสปอร์ตไปไทยนี่จะได้แบ็คหรือเปล่าฟิชเชอร์โทเทมฟิชเชอร์และโทเทมเฮกเปิดมาใส่ลูน่าพยายามจะหนีวอเทครวบสองมายับต่อเรเวนเควียงยับคริติคอลแตกกระจุยกระจายใส่อีเลเวนอีเลเวนไม่รอดผมตายไปสี่ จี จี well play Fnatic เสมอทางด้าน วี จี ไปหนึ่งต่อหนึ่งเกม
Under attack. The Dire Ancient is destroyed.